โทนี่
ครับ
เอ็งเข้าไปเอา2ทีหน่อยสิวะ หรือมึงอะไปเอากับเมียกู ไปเอากับเมียกูก็ได้
คือคุณด็อกแดกให้ผมมาเอากับคุณลิน2ทีครับ
ฮะ
แล้วแกยังบอกว่าถ้าผมมาเสียเวลาแล้วไม่ได้2ทีไม่ได้2ทีเนี่ย เขาจะไล่ผมออกครับ
จริงเหรอ คุณ ให้โทนี่มาเอา2ทีกับฉันเหรอ
เออเอาให้มันเลย
คุณแน่ใจนะ
เออเอาให้มันเถอะ มันไม่ค่อยรู้จักคุณก็ช่วยเอาให้มันหน่อย
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
ทำไมมาดับตอนนี้วะเนี่ย อ้าวยางรั่วอีก เอาไงดีล่ะทีเนี้ยตายแน่ๆเลยอ่ะ เอาไงดี ช่าง พี่คะ ซ่อมมอไซค์หน่อยค่ะ พี่คะ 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 พี่
ทำเป็นค้างทำเป็นค้าง ลูกเมียก็มีแล้ว
คือผม
จะเออเล็กจะเออเล็กหนาจะเออเล็กหนา ไปเอาไปเดี๋ยวพี่จัดการเอง น้อง
ค่ะ
เชิญเข้ามาก่อนครับตกลงรถเป็นไรครับ
อ้าวพี่ รถก็ต้องเป็นมอไซค์สิคะ
นั่นไงน้องมันมีของ
จะทำอะไรนะ ไป น้องพี่รู้แล้วว่ารถมันเป็นมอไซค์พี่หมายถึงมอไซค์ของน้องเป็นอะไรเสียอาการเป็นยังไงถึงได้มาซ่อม
พี่ก็พูดไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนหนูก็ฟังไม่เข้าใจเนาะ คืออย่างนี้พี่พอหนูขับมาอยู่ใช่ไหมมันติดติดดับดับๆอะค่ะแถมยางรั่วค่ะพี่
น้องนี่นะหน้าตาก็สวยแถมพี่เล่นอีก
ช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ไหนพี่ขอดูหน่อยสิ
อุ้ย จะบ้าเหรอพี่อยู่ดีมาขอดูอ่ะ
พี่ไม่ได้หมายถึงดูอย่างนั้น พี่จะดูรถมอเตอร์ไซค์ว่ามันเป็นอะไรเสียมาไม่ใช่ดูของน้อง
น้องเนี่ยมีของจริง
เฮ้ยจะขำได้นักหนา อ่ะเดี๋ยว พี่ดูให้นะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
สงสัย น้ำมันจะหมดแล้วยางก็รั่วอีกด้วย เดี๋ยวเฮียจัดการให้นะครับ
ค่ะดีเลยค่ะ
อยู่ไหนวะ เมื่อวานกูว่าตรงนี้นะ หรือว่าสองทีมันก็หมด โทนี่
ครับ
เอ็งเข้าไปเอาสองทีหน่อยสิวะ
ไปเอาสองทีกับใครเหรอครับ
มึงนี่เด็กใหม่จริงๆไม่รู้เฮียอะไรเลยมึงก็ไปเอาในบ้านไง หรือมึงอะไปเอากับเมียกู ไปเอากับเมียกูก็ได้ แล้วให้ได้นะสองทีอะถ้ามึงไปแล้วเสียเวลาไม่ได้สองทีนะกูเอามึงออกแน่ออกแน่ออกแน่
ฮะ ให้ผมไปเอากับเมียพี่เนี่ยนะ
มึงจะสงสัยอะไรนักหนา กูบอกให้ไปเอาก็ไปเอาเถอะ นี่มันช้าเสียเวลาลูกค้าก็รออยู่เนี่ย
ครับครับ
สงสัยจังมึงนี่ น้องรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
พอดีเด็กใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรมันเพิ่งมาใหม่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮียจัดการให้นะครับ
หอมหอมหอม
คุณลินครับ
หิวข้าวแล้วเหรอโทนี่
เปล่าครับคือว่าผม คือคุณด็อกแดกให้
อะไรของนายมัวแต่
คือ
คืออยู่นั่นแหละมีอะไรก็พูดมา
คุณด็อกแดกให้ผมมาเอากับคุณลินสองทีครับ
ฮะ จะบ้าเหรอคุณด็อกแดกนี่นะให้นายมากับฉันสองที
ใช่ครับคุณด็อกแดกพูดแบบนั้นจริงๆครับ แล้วแกยังบอกว่าถ้าผมมาเสียเวลาแล้วไม่ได้สองทีไม่ได้สองทีเนี่ย เขาจะไล่ผมออกครับ
จริงเหรอ ก็ได้นะแต่เดี๋ยวฉันขอถามเขาอีกทีแล้วกัน คุณ ให้โทนี่มาเอาสองทีกับฉันเหรอ
เออเอาให้มันเลย
คุณแน่ใจนะ
เออเอาให้มันเถอะ มันไม่ค่อยรู้จักคุณก็ช่วยเอาให้มันหน่อย
เออ จะเอาก็เอา หุ่นแกก็ดีหน้าตาแกก็พอใช้ได้นะ มาถ้าอยากจะเอาก็ตามมา ไป
นานจัง
ใส่ยางเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวรอถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ
อ๋อได้จ้ะ
อะไรของมันวะ ให้ไปเอา2ทีแค่นี้นานจัง กูก็ว่ากูวางไว้ชัดๆแล้วนะ เมียกูน่าจะรู้นะ
Hey, what happened?
แหมให้ไปเอา2ทีแค่นี้เดินขาอ่อนเลยนะมึง แล้วไหนล่ะ2ทีกูอะ ทำไมนานจังอะ
จะไม่นานได้ยังไงก็แกเร่งให้มันเอาตั้ง2ที
ก็ใช่ไงก็มันต้อง2ทีไหนน้ำมันฉันอะ
น้ำมันอะไรเหรอครับ Oh no! ก็พี่ให้ผมไปเอากับเมียพี่2ทีผมก็เอาให้แล้วไงครับ
เดี๋ยวนะแล้วนี่แกหมายความว่ายังไงวะ
อ้าวจะงงอะไรคุณก็แกให้มันไปเอากับฉันตั้ง2ทีไม่ใช่เหรอ แล้วที่ช้าก็พอ2ทีนี่แหละนี่ถ้าแกบอกให้มันเอาทีเดียวนะเอาทีเดียวนะป่านนี้ฉันออกมานานแล้วนี่เล่นบอก2ทีฉันก็กลัวมันตกงานฉันก็จัดให้มัน2ทีไง แต่จริงๆแล้วนะต่อเนื่องขนาดเนี้ยโทนี่มันเกือบไม่ไหวแล้วนะ ดีนะที่ฉันมี DBMP แบ็คพัทของคุณอะไม่งั้นอะโทนี่มันก็เอาไม่อยู่หรอก
โทนี่มันก็เอาไม่อยู่หรอก
แต่ว่าไปแล้วโทนี่มันก็เจ๋งเหมือนกันนะแต่ครั้งหน้าครั้งเดียวก็พอนะ2ครั้งอะฉันเหนื่อย
มึงจะบ้าหรือไง2ทีเนี่ยหมายถึงน้ำมันเครื่องไม่ใช่2ทีแบบนั้นกูจะเอาน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนให้ลูกค้า
เอา ก็พี่พูดไม่เคลียร์กับผมแล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ย
กูจะบ้าตาย
อ้าวฉันก็ตะโกนถามแล้วนี่คุณก็ตอบไม่เคลียร์ว่าไปมันก็รู้สึกดีนะ
ไอ้โทนี่กูให้มึงไปเอาน้ำมันเครื่อง2ทีมึงดันไปเอาเมียกู2ที วันนี้มึงไม่รอดมึงต้องตายโทนี่
พี่ครับผมขอโทษครับก็นึกว่า2ทีเดียวกันไงครับ
มึงโทนี่มึง
ไปซะแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เธอ
หืม
ไอกระปุกอันเนี้ยของเขาดีจริงเหรอ
ใช้ดีตรงจุดเลยแหละ
อุ้ย งั้นกระปุกเนี้ยฉันขอได้ไหมอ่ะจะเอาไปลองกับแฟนน่ะ
ฉันเข้าใจหัวอกผู้หญิงเดียวกันอ่ะเอาไป
ขอบใจนะ DBMP Max Plus ใช้ดีบอกต่อ ขอตัวก่อนนะ
ไปเลยจ้า
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111